มื้อวานนี่เมาหมกเขียดพี่น้อง ซื้อเขียดมาจากตลาดที่เขามาขาย กินแล้วฮากแตกฮากแตนว่ามื้อวานว่า เป็นไดล่ะบ้านเลขที่ 63 หมู่ 2 มันออก 32 เนาะ 06 มันก็ออกอันนั้นอยู่ มันออกอันฮานอย เมื่อวานนี่ศูนย์มาทั้งวันเลยเนาะ ศูนย์ ข้อยว่าศูนย์ จั่งใดก็ศูนย์ เอา เมื่อคืนนี่ฝันว่าไปกับหลานสองคน เอาแต่ความฝันเด้อบัดนี้เด้อ ฝันว่าไปกับหลานสองคน ไปบ้านสี่เหลี่ยม จักว่าขี่รถซาเล้งไผดอกไป เนาะตอม ไปแล้วหมาตัวบักใหญ่ขวางทางพุ้นนะ ย่างไปแล้วว่าสิกลับคืนทางแล้ว หมาหยังตัวบักใหญ่นอนขวางทางไว้พุ้นนะ บ้านสี่เหลี่ยมหมู่ 13 เด้ กับหมู่ 2 มีสองหมู่ หมู่ 13 กับหมู่ 2 คันตีตามอะตอมก็อะตอมเกิดวันที่ 26 เนาะ เกิดก็สิเป็น 26 เนาะ ยายก็ 2516 เนาะ ก็เป็น 16 เลข 16 2516 แล้วมัน แล้วตอม 6 บ่ 16 บ่ 16 บ่ หรือ 26 ฮะ ขี้มูกก้านแล้วบ่ คันสิกำลังวันเด่นมื้อนี้ก็คันบ่ได้ขึ้นตัวหนังสือให้ก็จดเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้ตัดต่อคลิปดอก มันยากเบิ่งแน่นี่ ขั้วหน้าขั้วหลังอยู่นี่ อาชีพเลี้ยงหลานก็จั่งซี้ล่ะ เบิ่ง ขั้วหน้าขั้วหลังอยู่นี่แหละ ว่า 63 หมู่ 2 เตี้ย ทุบกระเบื้องแตก แตกก็เป็นศูนย์ เป็นศูนย์อีหลีว่ะ ข้อยว่าศูนย์ แต่มื้อนี้คือสิบ่แม่น บ่มีศูนย์ดอกว่าเนาะ ตอมเนาะ บ่มีศูนย์ว่ะ ฝันว่าไปหลงทางไปในบ้านสี่เหลี่ยมหมู่ 13 กับหมู่ 2 หมู่ 13 กับหมู่ 2 ในบ้านสี่เหลี่ยมนั่น ไปกับหลานน้อยสองคนนี่ก็ฝันเห็นไปกับหลานน้อยก็มีแต่ 26 แล้ว เกี่ยวกับอะตอมเนาะ ยายก็ 16 เนาะ อะตอมก็ 26 เนาะ รวมกันเป็นสามตัวก็ 126 ตัว แม่นบ่ตอม ฮะ ไม่ใช่แล้วตัวไหนล่ะสนะ หายายว่าอะตอม ยายไม่ได้ว่าอะตอม ยายว่าอะตอมยังไง เลขตัวอะตอมตัวไหน แต่ว่าบ่ได้ขับรถไปเด้เมื่อคืนนี่ ไปว่าขี่ซาเล้งไปบ่ไป ขี่รถซาเล้งไปบ่ไป ไปบ้านสี่เหลี่ยมหมู่ 13 แล้วอะไรล่ะ อะไรล่ะ แล้วอะไรไม่ได้ไป อะตอมก็ 26 ตัว ยายก็ 16 ตัว บอกใส่กันก็ 126 ตัว บ้านสี่เหลี่ยมหมู่ 13 กับหมู่ 2 ก็ 132 123 ส่ำนี้เนาะ มื้อนี้เนาะ กำลังวันเด่นๆ เนาะ นี่เนาะ เอาส่ำนี้เนาะ เอาความฝันอย่างเดียวเถอะ เอาหลาย บ่เอาหลายตัว บ่เอาความฝัน มันเป็นหลายตัวไปอีกล่ะ เอาส่ำนี้ล่ะเด่นๆ เนาะส่ำนี้ล่ะฮานอยมื้อนี้132กับ126ถ้าซ้อมเลขสามตัว เลขสองตัวก็จับใส่16 26เอ้อ32 12เท่านั้นตัว เอาผู้ใดที่มักเสี่ยงมาฮานอยมื้อนี้ก็เอาหมานๆปังๆถูกทุกคน ถูกทุกคนเด้อพี่น้องถูกทุกคน รวยๆหมานๆปังๆมื้อนี้บ่ได้ฝันอิหยังเป็นศูนย์ว่ะก็สิบ่มีศูนย์ว่ะมื้อนี้เนาะมีศูนย์บ่ตอมสิมีหนึ่งว่ะฝันไว้กับเด็กน้อยมื้อสิมีหนึ่งมื้อนี้สิมีหนึ่งแม่นบ่ <laughs> 16
ว่า
ฮะแล้วตอมมีหนึ่งวันนี้มีหนึ่งเนาะยายว่าสิมีหนึ่งมื้อนี้
ยายจะเจอข้างหน้า
ฮะ
ยายยายยายทำงาน
ยายทำงานก็ยายทำงานไอ้หลาได้การดีตัวไหน
ยายทำงาน ยายทำ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่นไปสั่นมากันรู้แต่ตัวโทรศัพท์คนเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายทำงาน
เอาทำนี่ละจดเอาบ่ได้ลงเรื่อง